จ้าสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องของมาเลตันแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ไปดีกว่าครับ เอล เอามาเราด้วย
มาจ้าเออ เออเออเออ
ไปแล้วนะไม่ต้องไปแล้วนะ
เออเออ จ้า
อาบ้าเพิ่ง
ตามมาติดติดว้าว ว้าว ว้าวตั้งกับป้าเปล่าว้าว
ไหน
ป้าลอยหลุดโลกไปแล้วตั้ง
ไอ้บอกว่าเนี่ยทำให้หนูเสียสมาธิเลย ไปแล้วจู้ ยูฮูหนูไม่รอใครเลยนะ อาบ้าเดินไหนเนี่ย
อยู่บนฟ้า
ไหน <laughs> มันลงได้บนได้อ่ะ ไม่รู้ว่าไว้อยู่ไหน <laughs> หนูไปแล้วนะจู้ หมดเวลาแล้วอ่ะ มาหมดเวลาแล้วไปแล้วจู้
โอ้เดินเก็บรอบ
ยูฮู หนูเลยขึ้นฟ้าไปเห็นด้วย ใครผ่านหนูไปอ่ะ โอ้ยป้าผ่านหนูไปแล้วเหรอ ป้าตกยังอ่ะ ตกก็เหรอ
โตตกแล้ว ดีฟ้าหมด
มันต้องสุ่มอีกแล้วเหรอ อู้เย่ได้เหรียญ นะบ้าเป็นไงหนูได้เหรียญ
โอ้รถแรงมาก
โอ้โหหล่นนะ
โอ้
บ้ารอด้วยดิ
โหนั่นหนังพึ่งเลย วู
ใคร้อ่ะ
วู้
บ้าไม่รอเลยไม่รักแล้ว
ใช่เอา
บ้าอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ใช่ไปด้วยกัน
ต้องหยุด ทำไม
เอาไปด้วยกันนะ
ทำไมหมาป้าไม่ยอมหนูอ่ะ
เนาะ
ทำไมหมาป้าไม่ยอมหนูอ่ะ
ไปเป็นเพื่อนกันเลยอ้าวฟ้าบักเลย
ดีแล้ว หมาป้าไม่ต้องตกเลย
ไปหมดแล้ว
ทำไม
เอาเป็น
ทำไมหมาตกตลอดเลย
ฟ้าช้าแน่เลย
มันก็ไม่ต้องเห็น หลอกเล่น แล้วป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ หนูใกล้ถึงป๊าป๊าแล้วรอได้ไหม ไม่ใช่ว่าเราไปแบบนั้นน่ะเมื่อกี้หนูเห็นป๊าป๊าลอยฟ้า เอาป๊าเมื่อกี้ป๊าป๊าลอยฟ้าเหรอ เมื่อกี้ป๊าเห็นหนูเห็นป๊าป๊ากระโดดปี้ไปแล้ว นี่หนูก็นึกใครกระโดดวะเนี่ย ไอ้ป๊าป๊านี่เองอุ้ยทำไมหนูพุ่งแล้วตายตลอด
ห้ามชนสีม่วงๆนะ
หนูรู้แล้ว
โอ้บาร์ถึงแล้วบาร์ตก
โอ้โหหนูจะก็ตก ยูฮู ทำไมหนูเจียวฮูตลอด ทำไมหนู
อย่าโดนสีม่วงๆเลย
ยี่หิว
มันชนไม่ได้สีม่วงๆอ่ะ
มันมีสปริงไว้ให้ทำไมอ่ะ
สีม่วงอ่ะชนไม่ได้นะ
เอ้ย หนูรู้แล้ว หนูต้องกระโดดอ่ะ
ค่อยๆไป
หนูต้องค่อยๆไป
ค่อยๆไปง่ายสุด
โอ้โห แต่ป๊าห้ามโดนในที่พุ่งนะไม่งั้นป๊าจะตกทันที ยูฮู ยูฮู ป๊าป๊าถึงที่ชัยยังครับ
แล้วไหนล่ะ
ป๊ายังไม่ถึงเลยไม่ป๊าหนูเลยอ่ะป๊าไปแล้วอ่ะ
ใช่
เนี่ย ป๊าอยู่ไหนอ่ะ
เราก็ตามไป
รถหนูแรงมาก โหยนี่แรงอ่ะ
เราตามไป
รถแรงไม่เกี่ยวนะรถแรงถ้าเกิดใครรถแรงอ่ะเปรี้ยวตกแน่ โอ้ ใครรถแรงหรือว่า เขาปลิวหมดอ่ะ ไอ้รถเบาๆนี่ใครเคยพุ่งเลย อุ้ย อาบ้าใกล้ถึงหัวอ่ะ โอ้โหอาบ้าอีกเยอะเลยกว่าจะถึงหัว ทำไมอาบ้าเป็นกับด่านนั้นอ่ะ อาบ้าเป็นอะไรกับด่านนั้นอ่ะ
อยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ
โหหนูอยู่ห่างกับป๊ามาก หนูห่างกับป๊านิดหนึ่งอ่ะ
ใช่
ใช่ เว้ย อุ้ยอาบ้า อาบ้าป๊าป๊าหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
เล่าเหรอ
อาบ้าอีกนิดเดียวว่าจะเกินหนูไปแล้วอ่ะ หนู พูดให้ฟัง โอ้มันตกตอนจบอ่ะ มันตกตอนจบตลอดเลย ดูดิแล้วคนมาร้อนหนู
โอ้ฟ้าอยู่นี่
โอ้ป๊าใกล้ๆหนู อยู่ห่างๆว่ะ หนูว่ามีอะไรแล้วไอ้อาป๊าไอ้ตรงด่านต่อไปที่อาป๊าจะมาถึงหนูอ่ะมันยากมากเลยนะ คือหนูจะพูดได้ฟังตั้งแต่แรกแล้วล่ะ พูดไม่ได้เพราะว่าลูกเกินออกมา ยู ยูฮูว้าว ดีนะเลี้ยวทันอ่ะ ยูยูยู
โอ้โอ้ ตาตาโอ้ย
L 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 ช่วยด้วย ยูฮู เออ
มาแล้วลบมา
หมดเวลา บ้าตกเหรอ
มันไม่แต่อยู่ดีก็เริ่มใหม่
เอาถ้าเปลี่ยนรถไง เดี๋ยวดูก่อน
อย่างแรงเห็นป่ะดูดิ200นิด
ไหนแล้วอ่ะ อาป้า
ๆอะไรมันติดเทอร์โบไปแล้ววะ
หนูแรงวะ
มันจะแรงกว่าไฟฟ้าได้ไง
ทำไมอาป้าไม่ลง หนูว่าป้าไปไกลกว่าหนูอ่ะ
ฟ้าเลย
อาป้าที่จริงอาป้าไปไกลกว่าหนูนะ
ใช่ปะ
เออ
ฟ้ายังงงกับตัวเองเลยฟ้ามาได้ไง ดูดิหยุดไม่อยู่เลย
หนูก็เหมือนกัน โอ้โหอาป้าหนูยืนไม่อยู่เลย
อืม
อาป้าดูดิ
อืม
อาป้าดูหนูยืนไม่อยู่เลย
เออตรงมาเดี๋ยวลูก
ยูฮูเอา อาป้าดูดิ หยุดไม่หยุด หยุดไม่หยุด หยุดไม่หยุดหยุดไม่หยุดหยุดไม่หยุด วิ่งไม่หยุดจริงอาป้าหนูไม่หยุด เย้ ว้าวว้าวว้าว ป้าหนูไม่หยุดเลย บอกป้าช่วยด้วย ยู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  ว้าว ยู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  ยูยู ยู เดี๋ยว
โอ้มีคนมาแซงป๊าป๊าแล้ว
ลุ้น อ๋อ
มีคนแซงป๊าป๊าอยู่ ระวังอย่ารถสีแดง
เออรู้ละ ทำแบบนี้ไม่เคยผ่าน ทำผ่านง่ายๆ เราต้องคนทำมาที่ไหน เอ้ยเดี๋ยว หนูจะขึ้นมาหนูจะกระโดดทำมะเขืออะไรเนี่ย เอ้ย บาลจู บาลกาลจู
เอื้อ
ป๊าไปถึงไหนอะ
เนี่ย
โอ้ป๊าใกล้กับหนูอีก อาบ้าก็ไปถึงแล้วอาบ้าไปไกลกับหนูอีกอะอาบ้าใกล้ถึงที่ไหนแล้วอะ หนูก็ใกล้ถึงที่ไหนแล้วอะ
ใกล้ถึงแล้ว
เอ้ย ว้าว
ว้าว
ว้า ว
ว้าว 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 ว้า
โอ้
ว ว้าวหลุดโลกไปแล้ว
อาบ้าด่านนั้นหนูผ่านไปง่ายมาก
ใช่
จริง ชิวมากหนูเคยเล่นด่านนั้นอะ ให้หนูสอนมาล่ะ เดี๋ยวหนูใกล้ไปถึงอาบาแล้วนะ
เออโอ้โหยากอ่ะ ยากอยู่นะไปอ่ะ
มันเยอะตุนโด่งเลยแหละท่าไหนท่านี้เหรอ
ใช่ ตอนที่สีเหลือง
อ๋อไม่ยากเดี๋ยวหนูไปให้ดู
ไหน
นั่นหนูต้องมาเร็วๆนิดนึง เป็นไงล่ะ
ว่าแล้วอ่ะ
ยัง ยู บ้าทำไมหนูตายตอนนี้เนี่ย ยู ยู ไอ้ เนี่ยบ้าทำไมไม่ถึงเลยจังอ่ะ
ยังบอกยังไม่ถึงเลย
อ๋อ
ว้าว ว้าว
โง่ทะลุโลกเลย
แต่ว่าต้องไปที่
มีดอีโต้ ทีดอีโต้ เอาไปทำไม
มาก็ยังไม่รอดเหมือนกันลูก มีดอีโต้
มีดฟันโต้ เนตรอีโต้เนตรฟันโต้
อ้าว หมดเวลา
หนูไม่ต้องหยุด ทำไมหนูตายอ่ะ
ก็หมดเวลาไง
ไม่ใช่หมายถึงเมื่อกี้ทำไมหนูเพิ่งขับแล้วหนูตายตลอด ยู
เอื้อโอ้โหป่ะลงคนแรก
หนูก็ลูกคนแรกเหมือนกัน ยู มาล่วงเหมือนหนูเลยเมื่อกี้ หนูก็เคยล่วงตอนถึง
ว้า ว ว้าวสู่ ท้องฟ้าอันไกลโพ้น ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไป
พูดเหมือน
ไป
พี่ไกหงิดเลย เขาเป็นยูทูบเบอร์นะพี่ไงไกหงิดอ่ะ เขาเป็นยูทูบเบอร์
ไปแล้วตามมา สู่ เอื้อหัวแตก
มันจะไม่หยุดเลย มันจะแซงกับป๊าได้ปะ เชื่อป่ะหนูจะแซงกับป๊าได้ปะ อาบาใช่ไหมหนูจะแซงกับป๊าได้ไหม หนูว่าหนูแซงไม่ได้หรอกเพราะว่าป๊าไปไกลแล้ว
ดึง ดึง
หนูก็ดึงเหมือนกัน
ดึง ดึงโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะติดอ่ะ
มาเลย ว้าว ดูว่าหมูบ้างไก่พ้น หมูบ้างหมูบ้างไก่พ้
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเอ้ยใครมันบินไปเลย
น ไม่รู้ แต่หนูเลยมันแล้วแหละ ทำไมหนูเร็วขนาดนั้น เอาบาไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
เอาบาไปนู่นแล้ว หนูยังอยู่สีชมพูเลย เดี๋ยวนะ โอ้ยวิ่งผิดที่